สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องนัทซึโมโนกาตาริจังอีกแล้วจ้า
สวัสดีครับ ไอเสมรถซิ่งครับผม
จ้า
นะอย่ารถอย่างบอกไอเสมกับน้องนัทครับเดี๋ยวไอเสมจัดให้ครับผม
จ้า
นะช่วยทุกคัน
ดันทุกเขต
รับรถ
แน่นอน
โอ้โหแรงมาก
มาแรงแซงโควิด
<laughs> แรงมากแรงเหมือนฝนนะตอนนี้เลย
ตอนนี้ฝนกับแห้งคือกัน
<laughs> อ้าววันนี้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าเศร้าให้เศร้าหน้าเศร้าสวนเศร้าเกษตรกร
จ้า
นะหรือว่าพนักงานบริษัทกำลังไปแลนเคอรี่แลนไปสนุกไปสนี่แลนนุ่งแลนนุ่ม
จ้า
แลนอย่างก็เสียเจ้าเลยช่วงนี้
แล้วแต่เจ้าเถอะ
ผู้ใดต้องการรถหัวเดียวนะเมื่อนี้กับไอ้เสมกับน้องนัทจัดให้แล้วครับผม
จ้า จัดให้แล้ว
ปีใหม่ไม่น้อยออกรถศูนย์บาทผ่อนเบาๆครับผม
จ้า
พ่อกับรถอย่างครับน้องนัทเสือ
Mitsubishi Triton สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ Single Cab ปี สิบแปดจุดสิบเก้า จ้า
ไททันตอนเดียวปีสิบแปดครับ
จ้า
นะหล่อๆ
รอมาก
เมื่อนี้ก็ไม่อยากให้ใส่เงินดาวหลายครับช่วงวิกฤตโควิดนี่ก็ให้เก็บเงินไว้พี่น้อง
จ้า จ้า
ออกรถจากบาทครับน้องนัท
ศูนย์บาท
ศูนย์บาท
เอาใครไปกิน
<laughs> และที่สำคัญครับผ่อนโคตรถูก
ข้อถูกเลย
นะเหลือผ่อนเท่าไหร่ปีนี้ช่วยผ่อน
ปีนี้ทั้งปีไปผ่อนเพียงแค่ สี่พัน กับอีก สองร้อย บาท
ผ่อนเดือนละ สี่พันสองร้อยไททันโฉมใหม่ปีสิบแปด
จ้า สุดยอด
โอ้โหของแต่งมูลค่า ห้าหมื่น บาทครับ
จ้า
น้องนัทจัดให้เรียบร้อย
จัดให้จัดหนักจัดเต็ม
<laughs> จัดหนักจัดเต็ม
จ้า
มามีอะไรบ้าง ห้าหมื่น บาทจัดให้เขาเต็มเนี่ยเห็นไหม
แม็ก ที อี สามเจ็ด
สี่สามเจ็ด
จ้า ให้ไปแล้วเด้อบ่ต้องเปลี่ยนกระไดมันรอแล้ว
นี่ รอพร้อม
มันรอแล้ว
โมเมนต์รอกระทะเด้พี่น้อง
บ่แมนบ่แมนอยู่
ขนาดรถตอนเดียวยังแต่งให้เต็มเลย
แมน
นะเบิร์ข้างในกัน
ไม่คักหนาก็ไม่
รถแรงแค่ แปดหมื่น กิโลเมตรรถบ้านกระจกไฟฟ้าทั้งซ้ายทั้งขวา
เท่านั้นล่ะ
แปดหมื่น โลรถบ้านนะครับพี่น้อง โอ้โหแอร์เย็น
ขั้นว่าถ้าเป็นไข่มานี่บ่แมนโควิดเด้
<laughs>
ยานว่าไอ้รีวิวกลางสายฝนนี่ล่ะ
รีวิวรถกลางสายฝน
เออ นี่
รถรถเดิมๆพี่น้องรถบ้านงามๆ
รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อค่าซีตัดต่อตัวถังแจ้งเป็นสีแจ้งเป็นเล่มเล่มชำรุดรถมีปัญหารถผิดกฎหมายที่นี่ไม่ขายขายรถงาม
อ่าเน้นรถบ้านครับนี่เป็นรถบ้านครับที่ไอเสมเอาน้ำเข้ามาแล้วก็มาแต่งแล้วก็จะมาขายให้แล้วก็มาจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องครับผมและที่สำคัญครับแม็กนาสิบแปดกระทะพานายาง
จ้ะ สุดยอด
เอ็กซ์ ซี ดี ทู ครับ
จ้ะ
นายาง เอ็กซ์ ซี ดี นี่เส้นละสี่พันห้าร้อยเนี่ย
เสริมแหนบให้พร้อม
เสริมแหนบกระทะพาไม้หมดนะ
จ้ะ
กระทะพาไม้ยางไม้ครับเสริมแหนบกระดาษให้ไหมแหนบไม่จัดแหนบสิบร้อยเลย
จ้ะ
<laughs>
ไล่เหนือก็ยังบ่เก่าเลย
เอออะไรเนื้อยังเก่า
บ่เคยบรรทุกของหนักมา
โซ่บรรทุกอีกหนึ่งโค้
จ้ะ
และที่สำคัญครับตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นคอกนะตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นตู้สำหรับก็ข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องครับที่จะจองไททันกันนี่ก็เลือกได้เลย
เลือกได้เลยว่าสิใส่ตู้ทึบหรือว่าสิไปคอกหรือบ่ใส่กันแล้วแต่
จัดให้ได้เบิร์ดตู้ทึบเมตรแปดสิบสองเมตรสองเมตรสิบครับหรือว่าคอกคอกเสมอเก๋งคอกเจ็ดชั้นหรือว่าคอกสูงสุดเก้าชั้นครึ่งครับผม
จัดให้ได้เบิด จ้ะ จ้ะ
นะจะถูกจะแพงจะเอาคอกเอาตู้ครับบ่ต้องเสียเงินครับ
จ้ะ
จัดให้ฟรีเลยครับน้องนัท
สุดยอด เอาไปเลยเอาไปเลย
นี่เห็นว่ารถบ้านนะเนี่ย
เนี่ยมันกว้างนะมันใส่ของได้เยอะมากเลย
ยังยังกำลังกำลังกำลังจะรีวิว <laughs> เพิ่งล้างมาเมื่อกี้
จ้า
สวยเดิมรถบ้านครับพี่น้องออกรถศูนย์บาทครับผ่อนเท่าไหร่นะสี่พัน
สี่พันสอง
สองร้อยบาท
จ้า
แจ๋ว
เจ๋ว <laughs> ไปโดนตัวไหนมา นี่ เม็ดอาร์ตจากโรบอทโรงงานเดิมนะคะไม่มีเม็ดไหนหายไปเลยอยู่เหมือนเดิมครบเลยเบาะเป็นเบาะหนังสีเทาใหม่มากพี่น้อง ใหม่มากๆเลย
รถเจ้าของป้ายแดงมือเดียวลำดับเดียวนะครับนะบางคนสงสัยว่าการซื้อรถคอกครับไม่อยากจะใส่เป็นรถมือสองครับเพราะว่าการรถมือสองก็จะผ่านการใช้งานมาเยอะครับแต่ว่าถึงไอ้เสมที่ขายรถมือสองครับแต่ว่ารถทุกคันไอ้เสมการันตีคุณภาพให้ครับรถตอนเดียวเขาต้องคัดแล้วคัดอีกครับผม
จ้ะ คัดแล้วคัดอีก
นะรถที่ผ่านการใช้งานมาน้อยนะรถที่บ่เคยบรรทุกเอ่อไม่น้อยรถที่บ่เคยบรรทุกของทะเลบรรทุกรถที่ไม่เคยวิ่งแถวๆน้ำทะเลครับเพราะว่าพวกนี้นะมันจะกัดเซาะพวกคัสซุงคัสซี่มันจะมีปัญหามามันจะคัสซุงคัสซี่มันจะผุครับไอเสียมรับประกันให้พวกพวกเลขคัสซี่ตัวเครื่องตัวถังให้ครับผมเพราะว่ารถทุกคันผ่านกระบวนการของสร้างนะตรวจเช็คละเอียดแล้วก็ผ่านกระบวนการของไอเสียมกับน้องนัท
ไม่น้อย แมน จ้ะ ละเอียดแล้ว จ้ะ
รีวิวให้ละเอียดชัดเจน
ใช่
คัสซีสวยรถบ้านเอามาแต่งเป็นรถคอกครับผม
มันใหม่มากด้วยคันนี้
เออเบิ้งเครื่องนี่
ใหม่สุดๆดูจากเครื่อง
อย่างรถนี่ ผ่านการใช้งานมาหน่อยว่าแลนแปดหมื่นโลไหม
มาร์คทุกจุดยังอยู่เหมือนเดิมแบตเตอรี่
เครื่องมือมีการตกแต่ง
เปลี่ยนให้แล้ว รองแก้มน็อตฝากระโปรงเดิมตรงนี้นะคะ
นะเดิมหมดครับ
เดิมๆ
เม็ดอาร์ฝาโปร่งเดิมครับแผ่นเพจฝาโปร่งอยู่ครบครับเครื่องเดิมๆครับพี่น้อง รับประกันตัวถังตัวเครื่อง นะเลขคัสซีบอดี้รถนะหรือว่าโครงสร้างของรถเดิมหมดครับ
จ้ะ เดิมหมด
นะรับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับผมถ้ามีปัญหานะรถมีปัญหายินดีคือซื้อคืนเต็มจำนวนเงินที่ขายไปแล้วก็ยินดีเสียค่าเสียใจให้หนึ่งแสนบาทถ้ามีรถมีปัญหานะครับ
จ้ะ
รับประกันบอดี้รถครับผม นะแล้วก็รับประกันโครงสร้างของรถทุกอย่างนะ
รับประกันเลย
ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แต่ต่อเลขกระซี่แต่ต่อเลขตัวถังแจ้งไปสีแจ้งไปเล่มรถผิดกฎหมายรถที่โอนไม่ได้ <laughs> รับประกันให้ครับผม
ผมบ่ได้เขาสิขายจังสายแฟนเพจบ่มีสิ
โอ้โห
จ้ะ
เอา ฟังราคาเอาสยิวกิ้วหน่อยถึงหน่อยให้สำหรับ เอฟ ซี ไปค้าไปขายในช่วงวิกฤตนี้ครับน้องนัทเปิดราคาขายถึกๆนะ
จ้ะ สามแสนเจ็ดหมื่นกับอีกเก้าพันบาทเด้อ
โอ้โหโคตรถูกเลยแค่ของแต่งนี่ก็ห้าหมื่นแล้วครับพี่น้อง
จ้ะ แม่นแล้วจ้ะ
นะ แล้วก็ที่สำคัญครับนะเก็บเงินไว้ใส่กระเป๋าเก็บเงินไว้ทำธุรกิจเก็บเงินไว้ห้องกระเป๋าเก็บเงินไว้ลงทุนครับพี่น้องนะออกรถนะโดยที่ใช้ใส่เงินศูนย์บาทแล้วยังไม่พอนะยังไม่ต้องเสียค่าแต่งอีกนะและที่สำคัญครับนะแต่งยังถูกต้องตามกฎหมาย
จ้ะ แมน จ้ะ
นะโดยเราอะไร
รออะไรอะ
<laughs> แจ้งแจ้ง
แจ้งแจ้งอะไร
<laughs> จบเออ
อ๋อ แจ้งจดทะเบียนวิศวะใช่ไหมเออ
เออลูกค้าไปแจ้งเองหมดไปสองพันกว่าอยู่นี่
นึกบออกว่าหันจะนึกอย่างอื่นอยู่
เออ แจ้งจดใบขนส่งใบวิศวะให้ถูกถูกต้องตามกฎหมาย
จ้ะ ถูกต้องตามกฎหมายเลย
นะก็คือไม่ต้องยากจ้าโบกกับพี่น้อง
จ้าบก
เมื่อโดนดา
ใหญ่พ่อบก
เออเมื่อโดนดาละสองร้อยครับนี่ฟรีให้เบิด
บ่โดนพ่อบก จ้ะ
นะออกรถใช้เงินดาวเพียงแค่
ศูนย์บาท
ช่วยผ่อนปีนี้ทั้งปีเอาไปผ่อนเพียงแค่
สี่พันแล้วก็อีกสองร้อยบาทเด้อ
หลังจากนั้นครับปีหน้าสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับพี่น้องเจ้าจะคอยไปผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
เจ็ดพันสองร้อยบาท
โอ้โหก็ยังถูกอยู่
ก็ยังถูกอยู่
ถึกแห้ง
ถึงแห้ง
นะแล้วก็สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าจองผ่านออนไลน์ครับรับสิทธิ์นั่นเดี๋ยวนี้ครับผมนะเอาเริ่มจากของแต่งก่อนแม็กคูน่าขอบสิบแปด
จ้ะ ฟรี
นะกระทะผ่าของใหม่
ฟรี
ยาง เอช ดี ทู ของใหม่
ฟรี
ครอบเบรกของแบมโบ
ฟรี
น็อตสีให้
ฟรี
แหนบกระดานให้โชคบรรทุกให้
ฟรี ฟรี
คอกใหญ่เก้าชั้นครึ่งให้
ฟรีจ้า
นะตู้ทึบให้
ฟรี
ตู้ทึบมีขนาดเมตรแปดสิบ
ฟรี
สองเมตร
ฟรี
สองเมตรสุด
ฟรี
นะและที่สำคัญแจ้งจดใบขนส่งใบวิศวะให้พร้อม
ฟรีฟรีเลย
ของแต่งมูลค่าห้าหมื่นบาทครับตามที่รีวิวตามนี้ลูกค้าไม่ต้องเสียอย่างจักบาทครับคือจัดให้ฟรีและก็สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่จองผ่านออนไลน์นะอยู่ต่างจังหวัดกันทั้งนั้นเลยก็รับสิทธิ์นั่นเดี๋ยวนี้ครับ
จ้ะ ตามนี้เลย จ้า
นะจองมื้อนี้ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
บริการเซ็นสัญญาฮอดบ้าน
ให้ฟรี
ส่งรถฮอดบ้าน
ฟรี
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฟรี
ถ่ายกล่องเครื่อง
ให้ฟรี
ถ่ายของเหลวฟิล์มติดรอบคันประดับยนต์ติดรอบคัน
ฟรี ฟรี ฟรีจ้า
รับประกันหลังการขาย
หนึ่งปีเต็ม
ดาบิวสามารถ
หนึ่งปีเต็ม
จ่ายค่างวดให้เงาๆเดือนละ
สามพันบาทห้าเดือน
เธอแถมอีกทันทีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า
หนึ่งพันบาทเด้อ
<laughs> ออกรถภายในเดือนนี้ลุ้นจับแจก
มอเตอร์ไซค์ฟรีอีกหนึ่งคันจ้า
อ้าวน้องนัท
ฝาก เอฟซีที่อยู่ทางบ้านนะคะที่อยากจะซื้อจะจองนะคะทาง Facebook ลิงก์ไลน์จะปักอยู่ด้านบนสามารถกดเพิ่มเติมแล้วก็เลือกคนอยากจะซื้อจะจองมาได้เลยส่วน YouTube ลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่างนะคะพวกเรายินดีให้บริการนะคะแล้วก็ เอฟ ซี ท่านไหนที่แนะนำให้เพื่อนมาซื้อกับเราได้เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย สามพัน บาท เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับเราบ่อยๆเดี๋ยวลุ้นจับแจกเสื้อ เอส ซี ไปเลยหนึ่งตัวแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ทางช่องทาง YouTube เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ ไม่ช่วยจิ
ไททัน
มิตซูบิชิไททัน สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ ปี สิบแปดจุดสิบเก้า
ออกรถฟรีดาวน์ครับพี่น้องผ่อนเดือนละสี่พันของแต่งห้าหมื่นพร้อมแลนหาเงินครับ
จ้ะ